ได้รับผลกระทบอย่างหนักในเรื่องกระบวนการท่องเที่ยวเราเลยคิดว่า งั้นต้องดึงนักท่องเที่ยวจากในประเทศก็เลยมีการคิดค้นเพื่อจัดงานใหญ่ๆของจังหวัดระยองขึ้นมาในครั้งนี้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นที่มา
ชาวรัสเซียต่างๆเข้ามาในจังหวัดระยองให้เยอะแต่ก็ที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาคือหนึ่งภายในประเทศจีนของเขาเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ปล่อยนักท่องเที่ยว
ให้จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเราใช้จุดแข็งของจังหวัดเราในชายหาดที่สวยงามนะครับมาสร้างมูลค่า สตรีทฟู้ดซึ่งเป็นอาหารระดับโลกเลย ไม่มีที่ไหนมาที่เมืองไทยสตรีทฟู้ดเรา number one นะครับ โซนที่สองก็เป็นโซนการแสดงที่ท่านผู้มีเกียรติของอาหารซึ่งเราจะมี food truck เป็นร้อยร้าน
มากมายเลยค่ะ
ครับที่จะออกมามามาให้
ถามท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกราบเรียนท่านท่านรองมนตรีนะคะท่านผู้มีเกียรติ
ปีนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านมนตรีค่ะชอบมาเลยจุดแข็งเป็นจุดขายนะคะต้องมาให้ได้นะคะระยองลองบีชครั้งที่เก้า
เลยมาใช้บริการ ในเทศกาลดนตรีครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดระยองเราในปี
ประกอบการในด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหลักใหญ่ในการที่จะฟื้นประเทศด้วยการท่องเที่ยวนะคะในส่วนของจังหวัดระยองเองกระตุ้นให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็ในภาคของการท่องเที่ยวและภาคเอกชนด้วยนะคะก็มาจับมือกันแล้วก็เกิดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ได้เห็นแล้วมาได้ชิมแต่ท่านจะได้รับประสบการณ์จากการเข้าร่วมเข้ามาสัมผัสการท่องเที่ยวเชิงอาหารของเราว่าวัตถุดิบใน
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยอดการจองเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใครที่ยังไม่ได้จองนะคะบอกเลยว่าตอนนี้ต้องรีบจองนะคะอำเภอแกลงเนี่ยมีที่พักนะคะตั้งแต่โฮมสเตย์จนถึง
เพราะว่า ศิลปิน การจัดงานทุกครั้งศิลปินจะเป็น ตัวดึงดูดให้คนต่าง
ที่หาดแหลมแม่พิมพ์นั่นเองนะคะ ให้พี่ๆสื่อมวลชนทำการบันทึกภาพนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะถ้าท่านช้ากว่านี้นะคะเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ
เหล่าศิลปินชื่อดังและ ดี เจ อี ดี เอ็ม ที่จะมาสร้างสีสันความมันอย่างไม่หยุดยั้งทุกค่ำคืน วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับ พิกซี่ โปเตโต้ ซาร่า ซาโลรา อามี่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิโอเลต วอเทีย บอดี้สแลม
ต่อเนื่องและจะทั้งที่อำเภอเมืองอำเภอแกลงนะครับโดยเฉพาะวันนี้ขอท่านมาลองชมงาน Rayong long beach festival สองพันยี่สิบสาม ก่อนว่าดูว่าระยองเราจัดได้สมคำสมคำเล่าลือหรือสมกับการคาดหวังของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองหรือไม่เพราะงานนี้ผมให้ส่วนราชการหลายภาคส่วนช่วยกันระดมความคิดทำอย่างไรนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาท่องเที่ยวจังหวัดระยองอย่างมีความสุขได้มาทานอาหารอร่อยอาหารทะเลสดๆแล้วการปรุงโดยอัตลักษณ์การปรุงของรสชาติจากพื้นบ้านของชาวจังหวัดระยองโดยเฉพาะชาวอำเภอแกลงนะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องไม่ว่าการไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวสถานที่พักอะไรต่างๆนะครับให้อยู่ในราคาคุ้มค่าราคาที่ว่าคนไทยสามารถรับได้และทุกท่านจะมาเที่ยวได้อย่างมีความสุขนะครับ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่า
ที่เธอจากฉันไป เธอยังไว้วัน และน้ำรัก ยามเธอจากไป รู้ไหม ว่าเป็นเช่นไร ห่วงเธอกลับมา รักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักเพียงแค่ เธอ